ธรรมะรักษากาย สมุนไพรรักษาใจพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ก็เอาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับผมมาฝากนะสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับผม สมุนไพรชนิดนี้นะครับผม สำคัญสำหรับเพื่อนๆมากนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยให้ หลายอย่างเลยนะครับผมให้นกเพื่อนๆแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงปลอดจากพยาธิปลอดจาก ปรสิตต่างๆทั้งภายในภายนอกนะครับผมแล้วก็ทำให้เจริญอาหารแข็งแรงนกของเพื่อนๆจะสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสมุนไพรชนิดไหน เดี๋ยวก่อนนะลองให้เพื่อนๆลองทายเข้ามาในใจดูนะครับผมลองคิดดูนะว่าเป็นสมุนไพรชนิดไหน กำลังทายอยู่ใช่ไหม มาฟังนะครับผม สมุนไพรชนิดนี้ก็คือ บอระเพ็ดนั่นเองนะครับผมนี่ผมกำลังจะมาบอกสรรพคุณนะครับผมว่า มีความสำคัญอย่างไรรักษาอะไรได้บ้างลองมาฟังกันดูนะครับผม อย่างแรกนะครับผมก็คือดอกของบอระเพ็ดนะครับผม สรรพคุณนะครับผมก็แก้พยาธินะครับผมไม่ว่าจะในหูในตัวตาม แก้ได้หมดนะครับผมก็คือ ดอกของบอระเพ็ดนั่นเองนะครับผม วิธีใช้ก็ให้เพื่อนๆโขลกให้ละเอียดนะดอกของบอระเพ็ดนะครับผมโขลกละเอียดแล้วก็เอาไปคั้นเอาแต่น้ำนะครับผมเอาไปให้นกกิน ไปใส่ผสมกับน้ำเปล่านะครับผมแล้วก็เอาไปให้นกกินดูว่านกกิน สัก 2-3 คำแล้วก็คว่ำนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพยาธิภายในภายนอกนะครับผม พยาธิในท้องนะครับผม มันจะทำให้ นกของเพื่อนๆสบายใจนะครับผมสบายตัวสบายใจนะครับผมพยาธิที่อยู่ตามตัวไม่ว่าจะพยาธิในหูพยาธิไหนๆนะ แก้ดีมากนะครับผมจำไว้นะครับผมก็คือ ดอกของบอระเพ็ดนั่นเองนะครับผม ดีมากนะ ให้เพื่อนๆไปลองใช้กันได้นะครับผมต่อมานะครับผมใบของบอระเพ็ดนั่นเอง ใบนะใบของมันนะครับผมโขลกให้ละเอียดคั้นเอาแต่น้ำไปใส่นกกินนะครับผม มันจะแก้ไข้นะครับผมแก้ไข้พิษได้อย่างดีมากเลยนะครับผม แก้โลหิตคั่ง รักษา หนังโอ้หลายอย่างนะครับผม บำรุงธาตุ ขับพยาธิ คือความสำคัญเยอะมากนะครับผม ยาอายุวัฒนะนะครับผม เลย วันนี้มันเป็นยาวิเศษสำหรับนกนะครับผมก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆในช่องกันนะครับผมให้ ไปลองใช้กันดูนะครับผมสมุนไพรไทยนี่นะครับผมชัดเจนที่สุดในโลกแล้วนะครับผม วันนี้มันเป็นสมุนไพรไทยนะครับผมบอระเพ็ดนะใช้ได้ทั้งใบของมันทั้ง ก้านยาวๆเราเอามาใช้นะยันไปถึงรากนะครับผมรากเดี๋ยวมาทีละอย่างนะครับผม สรรพคุณของสมุนไพรนี่แหละครับผมสมุนไพรไทยสุดยอดที่สุดในโลกแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็หาไม่ยากนะครับผมและดูแลรักษานกเราได้ด้วยอย่างดีนะนกมันสบายตัวนะครับผมถ้าได้กินนะ วันนี้เลยมาขอเสนอนะครับผม สมุนไพร ให้นกกรงหัวจุกของเราไว้กินได้แข็งแรงนะครับผม ก็คือรากของบอระเพ็ดนั่นเองนะครับผม เพื่อนๆพอจะเดากันออกไหม ไข้นะครับผมแก้สันนิบาต สมุนไพรมันรอบตัวไอ้สมุนไพร บอระเพ็ดนี่คือมันรักษาได้รอบตัวเลยนะครับผมเป็นสมุนไพรที่ดีต้นๆเลยนะครับผม คือถ้าเพื่อนๆเลี้ยงนกนี่เพื่อนๆ ปลูกไว้ได้เลยนะครับผมบอระเพ็ดสมุนไพรชัดเจนนะครับผม มีสรรพคุณในการช่วยเจริญอาหารนะครับผม เป็นสมุนไพรชนิดนี้คือมันใช้ได้กับทุกอย่างนะครับผม ทั้งก้านมันทั้งใบมันทั้งรากใช้ได้หมดนะครับผม ฝากไปหามาปลูกเอามาใช้ไว้ได้เลยครับผมเพราะว่าเพื่อนๆเลี้ยงนกนะนกมันกินไปแล้วมันจะสบายตัวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นยานะยาที่ดีมากๆนะครับผมเพื่อนๆสมุนไพรไทยนี่เลยครับผม สุดยอดนะแล้วก็ ให้เราไปหาเพื่อนๆถ้าหาได้คือปลูกได้ปลูก เราเลี้ยงนกแล้วไหนๆก็เราเลี้ยงนกแล้วมันคือยาสำหรับนกเลยนะครับผม แก้ทั้งไข้พิษ ไข้จับสัน คือสารพิษอะไรที่ตกค้างในตัวที่นกกินไปโดยที่เราไม่รู้เห็นไหม นกมันตัวเล็กนะครับผมมันกินบางทีผลไม้ อาจจะมียา อาจจะมีอะไรพวกนี้เราต้องสมุนไพรให้ถึงนะครับผมสมุนไพรพวกนี้มันถอนยานะครับผมมันถอนยาที่ว่าก็คือสารตกค้างนะนกตัวมันเล็กบางทีเรากินผลไม้ที่เราซื้อมาแล้วเราให้ นกตัวมันเล็กนะครับผมมันเล็กยาอาจจะมีผลต่อมันนะแม้เพียงแต่น้อยนิด นิดหน่อยมันก็มีผลต่อตัวนกนะครับผมฉะนั้นนะเราต้องมีพวกสมุนไพรพวกนี้ไว้ถอน สารตกค้างออกจากตัวนกนะครับผม ไม่ใช่ว่าเป็นสารกระตุ้นอะไรนะนี่เป็นสารที่ว่าผลไม้ที่เรากินทุกทุกวันนะครับผมมันก็มี สารพิษนะ เพราะทุกอย่างมันเป็นสารเร่งมันเร่งให้ผลไม้สุกมาเร็วก่อนปกติเพื่อนๆลองคิดดูนะพอผลไม้มันสุกเร็วใช่ไหมมันเป็นสารเร่งมันเป็นสารตกค้าง มันตกอยู่ในตัวผลไม้นะครับผมเลยเราเอาไม้นกกินนกมันตัวนิดเดียวมันก็ได้รับ สารเคมีมาก มากนะครับผมเพราะมนุษย์เราดูไม่ออกเพราะว่าเราตัวใหญ่ไงครับผม มนุษย์เราตัวใหญ่นะนกมันตัวเล็กก็เลย นกมันเลยแสดงอาการออกมาเร็วนะเราจะต้องมีสมุนไพรควบคู่ไปนะครับผม รู้ไหมว่าผลของบอระเพ็ด ดีมากนะครับผมตัวนี้นะแก้เสมหะที่ อยู่ในตัวนกนะครับผมน้ำลายนกที่บูดๆไม่ดีนะครับผม ผลของบอระเพ็ดมันจะกำจัดนะครับผมมันเป็น ตัวที่ว่าช่วยละลายเสมหะ ได้ดีมากนะครับผมทำให้นกเพื่อนๆร้องได้ดีขึ้นร้องได้เกลี้ยงขึ้นร้องได้ ชัดเจนฉะฉางเสียงแข็งแรงที่เพื่อนๆบอกว่าทำไมนกเรามันร้อง เสียงเบาๆ เพื่อนๆต้องไปแก้ก่อนนะครับผมก็เลยเอา สมุนไพรตัวนี้มาแก้ให้เพื่อนๆนะครับผม ฝากให้คนที่ยังไม่รู้นะคนรู้แล้วก็รู้ไปนะครับผม วันนี้ผมมาฝากให้มือใหม่นะครับผม เอามาฝากมือใหม่นะ แล้วก็ เชื่อผมนะครับผมมันละแก้เสมหะเสียงเพื่อนๆจะกลับมาไพเราะนะแล้วก็เสียงชัดเจนฉะฉางนะครับผม เพราะมันแก้ใกล้พิษได้ดีมากนะครับผม ผลของมันนะทำเหมือนกันนะครับผมก็ ที่ไม่เหลกนะครับผมแล้วก็เอาคั้นเอาแต่น้ำไปใส่ในจอกน้ำให้นกกินนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงนะธรรมะรักษาใจสมุนไพรรักษานกจำไว้เลยนะครับผม แล้วก็มาต่อนะ ไปอีกนะก็คือตัวต้นของบอระเพ็ดนั่นเองนะครับผม เหมือนกันที่ไม่เหล็กแล้วเอาไปให้นกกินนะคั้นเอาแต่น้ำนะ แก้ไข้ได้ดีมากนะครับผมแก้ไข้พิษ ธาตุมันเป็นยาอายุวัฒนะนะครับผมก็เลยเอามาฝากไว้ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับผม บอระเพ็ดนั่นเองนะครับผมสมุนไพรรอบด้านทำให้นกเพื่อนๆแข็งแรงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคลิปนี้เป็นคลิปธรรมะรักษาใจสมุนไพรรักษานกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ